بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับบรรดาพี่น้องผู้มีเกียรติผู้ศรัทธาที่เคารพรักยิ่งทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการหลักศรัทธาเบื้องต้นนะครับซึ่งในรายการหลักศรัทธาเบื้องต้นนี้เนี่ยจะมาพูดคุยให้ความรู้กับบรรดาพี่น้องในเรื่องเกี่ยวกับหลักศรัทธาต่างๆของอิสลามซึ่งเป็นหลักศรัทธาเบื้องต้นที่คนที่เป็นมุสลิมทุกๆคนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ศึกษาเกี่ยวกับหลักการต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นมุสลิมที่มีความถูกต้องในเรื่องของหลักศรัทธาตลอดจนในเรื่องของหลักการภาคปฏิบัติต่างๆของเขานะครับ แท้จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเป็นหลักการหรือหลักศรัทธาในศาสนาของอิสลามเนี่ยมันถือว่าได้ว่าเป็นสิ่งที่เป็นรากฐานของศาสนาอิสลามเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่เป็นหลักศรัทธาอิสลามเนี่ยที่มันถูกต้องเนี่ยมันจะส่งผลทำให้อามันหรือการปฏิบัติของคนคนนั้นเนี่ยถูกต้องและได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและสิ่งที่เป็นอามันสิ่งที่เป็นหลักศรัทธาที่มันถูกต้องเนี่ย มันจะถูกวางรากฐานอยู่บนอัลกุรอานและอัสซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บนความเข้าใจของบรรดาซะละฟุสซอเลห์นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยหากว่าอะกีดะห์ของคนหนึ่งคนใดนั้นน่ะ หลักศรัทธาของคนหนึ่งคนใดนั้นน่ะมีความถูกต้องมันก็จะทำให้อามันอิบาดะห์ที่เขานั้นปฏิบัตินั้นน่ะมันก็จะได้รับการตอบรับจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกด้วยนะครับและด้วยเหตุนี้เอง สิ่งแรกที่บรรดารอซูลทั้งหลายของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์ทรงเรียกร้องให้กับพวกเขาเนี่ยก็คือ การที่พวกเขาเนี่ยไปเรียกร้องหมู่ชนของพวกเขาให้ทำการกราบไหว้เคารพสักการะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวและทำการปรับปรุงแก้ไขนะครับอะกีดะห์หลักความเชื่อต่างๆของหมู่ชนของเขาเนี่ยให้มีความถูกต้องอีกด้วยนะครับซึ่ง สิ่งแรกเลยเนี่ยที่หมู่ชนหรือบรรดารอซูลทั้งหลายเนี่ยได้กล่าวกับหมู่ชนของพวกท่านน่ะก็คือ ถ้าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยกล่าวว่ายากอมยะบูดุลลอฮะมาละกุมมินอิลาฮินกอยรุนะ โอ้หมู่ชนของฉันทั้งหลายเอ๋ยพวกท่านทั้งหลายเนี่ยจงเคารพสักการะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเถิดนะครับมาละกุมมินอิลาฮินกอยรุสำหรับพวกท่านแล้วเนี่ยไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์นี่คือสิ่งที่บรรดารอซูลทั้งหลายเนี่ยได้กล่าวกับบรรดาหมู่ชนของท่านนะครับเพื่อให้พวกเขาเนี่ยกลับไปอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวนะครับและเช่นเดียวกัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยซึ่งท่านนับได้ว่าเป็นนบีท่านสุดท้ายเป็นรอซูลท่านสุดท้ายซึ่ง ถูกแต่งตั้งให้มาอยู่ในประชาชาติในยุคสุดท้ายเนี่ย และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่าน เป็นถึง กับ หัวหน้านะครับเป็นถึงกับหัวหน้าหรือผู้นำของบรรดารอซูลทั้งหลายเนี่ยสิ่งแรกเลยเนี่ยที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้เริ่มในการดะฮวะห์ในการเรียกร้องเชิญชวนหมู่ชนของท่านเนี่ยนั่นก็คือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับในสิ่งที่มันมีความผิดในเรื่องของอะกีดะห์ให้มันเป็นความเชื่อเป็นอะกีดะห์ที่มันมีความถูกต้องนั่นเองนะครับซึ่ง ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเรียกร้องพวกเขานะไปสู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียว และละทิ้งในการที่ให้พวกเขานั้นน่ะมีการทำการตั้งภาคีต่างๆต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าการตั้งภาคีนั้นการอิบาดะห์สิ่งอื่นนั้นน่ะมันจะเป็นการที่พวกเขาอิบาดะห์ต่อสิ่งที่เป็น รูปปั้นรูปเคารพต่างๆหรือแม้กระทั่งสิ่งที่พวกเขานั้นอิบาดะห์จะเป็นต้นไม้นะเป็นก้อนกรวดก้อนหินหรือแม้กระทั่งดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เนี่ย และรวมไปทั้งสิ่งที่พวกเขากราบไหว้คือคนเป็นนะหรือคนที่เขาได้ตายจากโลกนี้ไปเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่าน ได้ทำการเรียกร้องพวกเขาให้ละทิ้งนะจากการอิบาดะห์สิ่งต่างๆเหล่านี้เคียงคู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับซึ่ง ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านได้ใช้เวลาดังกล่าวนะในการเรียกร้องพวกเขาเป็นเวลายาวนานถึง13ปีเต็มพี่น้อง13ปีเต็มที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านใช้ชีวิตอยู่ในมักกะฮ์ เรียกร้องพวกเขาให้ทำการเคารพสักการะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวนะซึ่งท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านไม่ได้สั่งใช้ให้หมู่ชนของท่านเนี่ยทำการละหมาดนะละหมาดฟัรดูก่อนหรือทำการจ่ายซะกาตก่อนทำการถือศีลอดก่อนหรือแม้กระทั่งการทำฮัจญ์ก่อนที่จะมา ทำการมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มันถูกต้องนะแปลว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีของเราเนี่ยท่านให้ความสำคัญนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหลักศรัทธาหลักความเชื่อมาก่อนเรื่องของฟัรดูอิบาดะห์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการจ่ายซะกาตท่านนบีเอาเรื่องพวกนี้เนี่ยไว้ที่หลังของการปรับปรุงอะกีดะห์ทั้งสิ้นนะแปลว่าการที่จะให้มนุษย์หรือทำให้มุสลิมเราเนี่ยมีความเชื่อที่ถูกต้องหรือสมบูรณ์นั้นน่ะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดมีความสำคัญมากกว่าการปฏิบัติอามันอิบาดะห์เสียอีกนะครับ <coughs> ซึ่งนี่แหละคือสาเหตุนะพี่น้องที่ทำให้พวกเราทั้งหลายเนี่ย ต้องศึกษาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นหลักศรัทธาหลักปฏิบัติของเราที่ถูกต้องเพราะเป้าหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์ทรงสร้าง สิ่งถูกสร้างทั้งหลายขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะให้พวกเขาเนี่ยนะทำการอิบาดะห์เคารพสักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวและละทิ้งต่อการเคารพสักการะสิ่งอื่นเคียงคู่พระองค์ด้วยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราเนี่ยมีความรู้มีการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของหลักศรัทธาการเรียนรู้เพื่อเรื่องหลักศรัทธานั้นจึงเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งหากว่าเราหรือคนใดก็ตามเนี่ยมีความศรัทธาที่ถูกต้องเนี่ยมันจะนำพาไปสู่การปฏิบัติในเรื่องของอามันอิบาดะห์ที่ถูกต้องและเมื่อการปฏิบัติอามันที่ถูกต้องเนี่ยมันจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยเขาได้รับในสิ่งที่มันเป็นภาคผลบุญผลตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเมื่อเขาเนี่ย ได้รับในสิ่งที่มันเป็นภาคผลการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ตาชั่งในความดีของเขาเนี่ยนะมันหนักพี่น้องเมื่อตาชั่งความดีของเขาเนี่ยมันหนักมากกว่าตาชั่งของความชั่วแล้วเนี่ย มันก็เป็นเหตุที่จะทำให้เขาเนี่ยได้รับความดีงามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือการได้รับจากสวนสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่มันสำคัญที่สุดนั่นก็คือการที่เรานั้นจะต้องรู้ในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับ เรื่องของหลักศรัทธาที่ถูกต้องเพื่อที่จะนำไปใช้ในชีวิตของเราต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามาดูกันในบทเรียนแรกของเรานะครับซึ่ง ในบทเรียนแรกของเราเนี่ยเราจะมาพูดคุยกับพี่น้องในเรื่องของบทที่มีชื่อว่ามะนาอัตเตาฮีดนะหรือบทที่มีความหมายในภาษาไทยว่าความหมายของอัตเตาฮีดนั่นเองนะครับ อินนัลลอฮะ ตะอาลาคอละกัลคอลกอ แท้จริงแล้วเนี่ยพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นได้ทรงคอละกัลคอนได้ทรงสร้างบรรดาสิ่งถูกสร้างทั้งหลายขึ้นมา ลียะบูดูฮูเพื่อที่จะให้พวกเขาทั้งหลายเนี่ยทำการเคารพสักการะภักดีอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะลายุชริกูบิฮิชัยอะ และไม่ทำการตั้งภาคีใดๆต่อพระองค์ วะลิซาอัรซะลัรรุซุละนะและด้วยเหตุนี้เองพี่น้อง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์จึงทรงส่งบรรดารอซูลทั้งหลายลงมานะส่งบรรดารอซูลทั้งหลายลงมาย้อนกลับไปในประเด็นก่อนหน้านี้คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์ได้ทรงสร้างมนุษย์และยินมาเพื่อที่จะให้พวกเขาเนี่ยทำการเคารพสักการะอิบาดะห์ต่อพระองค์องค์เดียวนี่คือเป้าหมายที่ผู้ที่เป็นมนุษย์และยินเนี่ยซึ่งถูกให้เขาเนี่ยกำเนิดขึ้นมาถูกให้มีตัวตนขึ้นมาในโลกดุนยานี้นี่คือเป้าหมายในการดำเนินชีวิตของพวกเขาซึ่งคนส่วนมากนั้นน่ะไม่เข้าใจพี่น้องว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์และจินนั้นน่ะถูกสร้างมาอย่างมีเหตุผล เหตุผลในการสร้างของเขาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือให้พวกเขานั้นน่ะมาอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ และก็ไม่ตั้งภาคีใดๆต่อพระองค์ด้วยนะ และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์ทรงสั่งทรงส่งบรรดารอซูลทั้งหลายลงมาด้วยทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงต้องส่งบรรดารอซูลลงมาพี่น้อง ก็เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรง ต้องการให้บรรดารอซูลทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้ที่ เผยแพร่ในสิ่งที่เป็นหลักศรัทธาต่างๆหลักปฏิบัติต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้มนุษย์นั้นปฏิบัตินั่นเองนะครับด้วยเหตุนี้เองเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงกล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานว่าวะละกอดบะอัสนาฟีกุลลิอุมมะตินรอซูลาอันยะบุดุลลอฮะวัจตานิบุตตอกูตนะและแน่แท้แล้วเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยได้ทรงแต่งตั้งนะครับให้ทุกๆประชาชาตินั้นนะมีรอซูลเพื่ออะไรล่ะเพื่อที่จะไปเรียกร้องผู้คนให้พวกเขานั้นนะทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวและออกห่างจากสิ่งที่มาถูกกราบไหว้นอกเหนือจากพระองค์นี่คือภารกิจที่บรรดารอซูลทั้งหลายนั้นได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกร้องผู้คนให้พวกเขานั้นอิบาดะห์ต่อพระองค์เพียงองค์เดียวนะครับและละทิ้งในการที่พวกเขานั้นอิบาดะห์สิ่งอื่นเคียงคู่พระองค์นั่นเอง วะอันซาลันกุตุบะห์ และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์นั้นได้ทรงประทานสิ่งที่เป็นบรรดาคัมภีร์ทั้งหลายลงมาเพื่อ ให้พวกเขาทั้งหลายเนี่ยพวกให้มนุษย์และจินเนี่ยผู้เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย พวกเขามีทางนำมีคู่มือในการดำเนินชีวิตในการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นพระองค์จึงส่งสิ่งที่เป็นบรรดาคัมภีร์มาด้วยเพื่อที่จะเป็น ทางนำให้กับพวกเขานั่นเองนะครับโดยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานว่า วะมาคอลักตุนจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบูดูนนะ วะมาอูรีดูมินฮุมมินริสกิวะมาอูรีดูอัยยุตออิมูนนะแท้จริงแล้วเนี่ยเรานั้นไม่ได้สร้างมนุษย์และยินเนี่ยมาเพื่ออื่นใดเลยเว้นแต่ว่ามาเพื่อที่ให้พวกเขานั้นเคารพสักการะอิบาดะห์ต่อเราผู้เดียวเท่านั้นมาอูรีดูมินฮุมมินริสกินเราไม่ได้ต้องการให้พวกเขานั้นมาให้ริสกี วะมาอูรีดูอัยยุตออิมูนและเราเนี่ยไม่ได้ต้องการให้พวกเขานั้นมาให้อาหารเรานะครับซึ่ง ในอายะก่อนหน้านี้อายะนี้เนี่ยที่ได้อ่านให้กับบรรดาพี่น้องฟังไปเนี่ยท่านอิบนุกะซีรนะครับซึ่งเป็นอุลามะที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการอธิบายตัฟซีรอัลกุรอานเนี่ยท่านได้ให้ความหมายของอายะเมื่อสักครู่ที่ได้อ่านให้กับพี่น้องฟังไปนะครับท่านอิบนุกะซีรได้บอกว่าวะมะนัลอายะติอันนะฮูตะอาลาคอละกอลอิบาดิลิยะบูดูฮุ และความหมายของอายะดังกล่าวเมื่อกี้เนี่ย ก็คือแท้จริงแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นได้ทรงสร้างบ่าวของพระองค์ขึ้นมาเพื่ออะไรลิยะบูดูฮูเพื่อที่จะให้พวกเขาทั้งหลายนั้นเคารพสักการะอิบาดะห์ต่อพระองค์วะฮดะเพียงองค์เดียวลาชะรีกะละและก็ไม่ให้พวกเขานั้นทำการตั้งภาคีใดๆต่อพระองค์ฟามันอาตออะฮูญะซาฮูอาตัมมันญะซาและใครก็ตามเนี่ยที่เขาเนี่ยตออัตพระองค์เชื่อฟังในคำสั่งใช้ต่างๆของพระองค์เนี่ยนะ ญะซาอูอาตัมมันญะซาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์จะทรง ให้การตอบแทนกับเขาอย่างสมบูรณ์นั่นเองนะครับฟามันอาซอฮู และใครก็ตามที่เขา ปฏิเสธพระองค์ละ อัซซะบะฮูอาชัดดันอาซาบพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์จะทรงลงโทษเขาด้วยกับการอะไรการอาซาบการลงโทษนั้นอย่างรุนแรงวะอัคบารอันนะฮูกอยรุมุฮตาจินอิลัยฮิมนะครับและในอีกอายะหนึ่งเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงกล่าวนะท่านอิบนุกะซีรเนี่ยได้กล่าวต่อไปว่าวะอัคบารอันนะฮูกอยรุมุฮตาจินอิลัยฮิมและ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์นั้นไม่ได้ทรงต้องการสิ่งใดสิ่งที่จำเป็นใดๆสำหรับพวกเขาบันฮุมุลฟุกรออิลัยฮิมแต่ถ้าว่าพวกเขานั้นน่ะกลับเป็นผู้ที่ยากจนขัดสนณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเองนะฉะนั้นแล้ว การที่บ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์เนี่ย สร้างบ่าวสร้างมนุษย์สร้างยินมาเนี่ยเพื่อที่จะให้พวกเขาอิบาดะห์อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ต้องการให้พวกเขานั้นน่ะมาให้อาหารมาให้ริสกีมาให้ปัจจัยยังชีพแก่พระองค์เลยแต่สิ่งที่บ่าวนั้นน่ะต้องการล่ะ บ่าวต่างหากล่ะเป็นผู้ที่ต้องการในสิ่งที่เป็นปัจจัยยังชีพต่างๆ ของที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนะครับเราเนี่ยไม่ต้องดูไกลเลยเราดูตัวของเราเนี่ยเราจะพบว่า มนุษย์เนี่ยตั้งแต่เกิดตั้งแต่ตื่นนอนเนี่ยนะจนกระทั่งหลับไปอีกครั้งเนี่ยเราจะพบว่าเขานั้นน่ะต้องการในสิ่งที่มันเป็นริสกีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อมนุษย์ต้องการในสิ่งที่มันเป็นปัจจัยยังชีพสิ่งที่เป็นริสกีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยหน้าที่ของเขาก็คือการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามเป้าประสงค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างเขาเอาไว้นั่นเองและนี่ก็เป็นหนึ่งในเนื้อหาที่เรานำมาพูดคุยกันของรายการหลักศรัทธาเบื้องต้นในวันนี้นะครับก็ รายการหลักศรัทธาเบื้องต้นในวันนี้ก็หมดเวลาณตอนนี้นะครับก็ขอฝากกับบรรดาพี่น้องไปด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์